เป็นคนชลบุรีหรือเปล่าครับ
เป็นคนในใจพี่มาร์ชนะคะที่นี่เลยค่ะหัวใจพี่มาร์ชอยู่นี่แหละ แต่ดีแล้วค่ะอยากเป็นไอ้จิ๋วของพี่มาร์ช
เฮ้ย จะให้กินแบบนี้เหรอ
เขาเช็คไงเขาเช็คเขาเช็คก่อน
อ๋อเช็คเนื้อ โอ้โห ยังจะเช็คอีกเหรอ แดงอยู่แล้ว
ผ่านมาสอง อี พี แล้วไม่มีใครทายถูกเลยว่ามือปริศนาของเราเป็นใครผมว่ามันยากเกินไปนะคุณเจผมว่าครั้งนี้เราต้องช่วยแขกรับเชิญของเราหน่อยนะการใบ้คำอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยากไปหรือมันอาจจะหลอกไปผมว่าครั้งนี้มันต้องให้มันง่ายกว่าเดิม อี พี นี้ผมเชื่อว่าต้องมีคนทายถูกเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะเอาใจช่วยด้วยแต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าที่ผ่านมาสอง อี พี อ่ะมีแต่สาวๆใช่ไหมอยากจะเอาแบบหนุ่มๆมาบ้างผมก็เลยเอาใจแฟนคลับรายการนะครับเป็นหนุ่มที่เขาเป็นสาวก เอฟ ซี นะครับทีมลิเวอร์พูลใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อแมนยูแมนยูโทษทีโทษทีไปเจอเขาเลยดีกว่าฮะมาจุฑาวุฒิเย้
แมนยู
ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญหนุ่มตี๋สุดกวน มาร์ชจุฑาวุฒิ
วันนี้มา HandChef ของเราคุณรู้ไหมคุณต้องทำอะไรบ้างภารกิจเราวันนี้
รู้ครับต้องเดา
ไม่ต้องเดาคุณต้องทำความรู้จักกับมือปริศนาของเราด้วย
เออต้องต้องถ่าย เออ
แต่ถามก่อนว่าคุณทำอาหารเป็นไหมปกติแล้วอะ
ทำบ้างครับ
ส่วนใหญ่เมนูที่เราทำกินแบบเมนูไม้เด็ดเลย signature ของเราคืออะไร
ก็จะแบบยากหน่อย
รับแขก
ยากหน่อยแบบ detail เยอะหน่อย ไข่เจียว ไข่เจียว
ไข่เจียวเนี่ยนะยาก
<laughs> เห็นอย่างนี้รู้เลยวันนี้ทำอะไร
ทำอะไร
ซกเล็ก
ซกเล็กไอ้บ้า
<laughs>
นี่มีนี่ใบนี้โรสแมรี่
อ่า
นี่มีเป็นข้าวโพดนะฮะมีเป็น
อ่า
asparagus นี่หรือว่าเป็นหน่อไม้ฝรั่งต่างๆเป็นไงดูมีความรู้ไหม
อ่า อาจารย์ อันนี้อันนี้ อันนี้
อันนี้ chili
ไอ้ย่า
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
อ่า sweet chili
อ่าภาษาอังกฤษพอได้ไหม
เย็น โอ้ได้ดิอยากสีเหลือง
<laughs> ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว
ไม่เอาเหรอ
รายการเราคนรุ่นใหม่
ภาษาฝรั่งเศสคุณพูดได้ไหมอ้าวนี่ทางใหม่
เฮ้ยทำไมเหรอ
อ้าวคุณได้ไหมทางใหม่
อะไรวะ
สวัสดีภาษาฝรั่งเศส bonjour นี่
อืม
ถ้าน่ารักบ่องแบ้วอ่า ถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องบ่องฮู อ่ะวันนี้เมนูที่คุณจะมาให้มือปริศนาทำเนี่ยคิดว่าจะเป็นอะไรบ้างดูจาก
เป็นเมนูโปรดของผมเลย
อืม
คือสเต็กเนื้อ คือตั้งแต่สเต็กเนื้อเนี่ยคือผมต้องกินคู่กับมันบดด้วย เพราะว่ามันมันขาดกันไม่ได้นะถ้า
อ๋อ ให้มันมีแบบไซส์หน่อยกินเป็นแก้มๆหน่อย
เออเนื้ออย่างเดียวมันจะเลี่ยนอืมอืม
แก้เลี่ยนหน่อยนะพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วแต่จริงๆตรงนี้แล้วเนี่ยคือวันนี้เราเปลี่ยนใหม่เราอยากจะมาตรง station สำหรับมือปริศนา
อืม
แต่ที่จริงของเราแล้วอยู่ฝั่งนู้นเราเดินไปฝั่งนู้นกันดีกว่าไปเราต้องต
อ่ะเราต้อง ไกลปะเนี่ย้
องเดินอ้อมครับเดินอ้อมนี่ตรงนี้จะเป็น
อ่าโอเค
station ของเราตรงนี้นะฮะพร้อมจะไปเจอมือปริศนายัง
พร้อมมาก
เปิดตัวมือปริศนามาเลยครับ
เอ้ยแต่มือเขาเล็กมากเลยผมเห็นแล้วอย่างแรก
สีหน้า อุ้ยคุณเห็นมือเขาแล้วเหรอ
มือน้อนเล็ก
ผู้หญิงผู้ชายคุณว่าไม่น่าผู้ชายว่ะ
ผมว่าผู้หญิงอะมือเขาเล็กเกินอะ
อุ้ยใส่ชุดวัวด้วยเหรอใส่ชุดวัวเออเพราะวันนี้เมนูคุณเป็นสเต็กไงเป็นเนื้อวัว
หืม อะไรพี่ฟอยพูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ให้คุณทักทายกับมือปริศนาของเรา
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อื
เสียงเล็กมาก
มไม่นี่ผู้ชายชัวร์มามันหลอกให้ผมรักจริงผมรู้รู้เลย
เหรอ จริงเหรอ ไม่แต่มือเขาสั้นนะมือเขาป้อมๆสั้นๆน่าจะเป็นมือผู้หญิงนะ
เขาหดหดมืออยู่ป่ะเนี่ย
ดูจากจังหวะการขยับแบบผมรู้สึกว่าแบบมันมีความขี้เล่นเหมือนเด็กผู้หญิงอะ เอ
อืม
อ
ง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงค่ะตื่นเต้น เลยได้เจอพี่มาร์ชด้วยวันนี้
อืม
ตื่นมาแต่ตีสี่เลยนะคะเนี่ย
โอ้ชัดเลยผู้ชาย
อ่ะคุยต่อคุยต่อเราคุยกับเขาดูเผื่อเขามีอะไรหลุดหลุดออกมาที่เราจะจับทางเขาได้
ผมว่าจริตเขาอะเป็นผู้ชายอะ
จริงจริง
เสียงสูงอีก
ผมว่าผู้ผู้ผู้หญิงว่ะเพราะมันมีขามีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ผมคือเขาพูดว่าตื่นเต้นมากที่เจอเราตั้งแต่แบบครั้งแรกอะ
อืม
มันต้องเป็นผู้ชายแกล้งผมอยู่
คุณมีในใจเล็กๆไหมว่าคิดว่าจะเป็นคนรอบตัวคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรคิดว่าเป็นใคร
ช่วงนี้ถ่ายละครอยู่ไหมครับ
ไม่เคยบอกว่าเล่นละครเลยนะคะเนี่ยทำไมถึงคิดว่ามีถ่ายละครล่ะคะ
ทำไมถึงคิดว่าถ่ายละครล่ะคะ
ด้วยสำเนียงด้วยแบบอะไรอย่างนี้พอจะจับได้ไหมหรือว่ายากเกินไป
ไม่ได้อะ
ยังไม่ได้ใช่ป่ะ
ยังไม่ได้อะ
อยากได้ตัวช่วยอะไรอย่างนี้ไหม
มีตัวช่วยแล้วเหรอครับ
มีตัวช่วยดิอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวช่วยครั้งนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าเมื่อก่อนมากคือผมไม่เห็นรูปเขาเลย
เอารูปมาให้ดูเลย
ให้เห็นหน้าเลยเต็มๆแบบ
ไอ้พี่ปอยคิดว่าผมจำไม่ได้เหรอ
ให้เห็นหน้าชัดๆเลย
จริงป่ะ
คุณต้องทายให้ถูกนะ
อามา
อย่าลืมนะมีบทลงโทษนะทายผิดนะเขาลงโทษคุณนะ
แต่ถ้าทายถูกผมลงโทษเขานะ
ถูกต้อง
ได้
อ่ะมาดูกันครับไปดูรูปกันครับว่ามือปริศนาคนนี้เป็นใคร นี่เป็นรูป
ตอนเด็ก
ตอนเด็กไงต้องให้ดูรูปจริงๆไงแต่ว่าตอนไหนเราไม่ได้บอกเป็นรูปวัยเด็ก
อ่า
เห็นไหมผู้หญิง
ผู้หญิงมีความแบบหน้าหวานหวาน
ตา หมวย ไว้หน้าม้าด้วยมีความหมวยหมวยหน่อยมีแก้มเล็กๆหมวยลำเค็ญ
อืมมีความหมวยนะมีความหมวย เอ้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอเขาบอกไม่ให้หยาบ
ไม่เป็นไรอันนี้เราอันนี้เราเลี้ยงกองเฉยๆวันนี้ผมหัวแล่นผมอยากจะเล่นอะไรผมก็เล่นไป
<laughs> ตอนมัธยมเรียนโรงเรียนอะไรครับ
เรียนโรงเรียนชายล้วนค่ะ
ชายล้วนแต่ขานะ
อืม
เขาป่วนคุณอยู่
ใครจะไปรู้รูปนั้นจริงๆอาจจะพ่อแม่อยากได้ลูกสาวก็ได้นะ
อุ้ย
อืมเป็นคนชลบุรีหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนในใจพี่มาร์ชอะค่ะ
เอ้ย
สองดอกแล้วนะหยอดเราสองดอกแล้วนะ
ต้องมีความ ต้องมีความสนิทส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นแฟนคลับคุณ
อืมไม่ผมว่าเขาต้องกวนผมอยู่เขาต้องรู้จักผมแน่นอน
อืม อืมเราให้ข้อมูลไปคร่าวๆแล้วบอกเขาหน่อยว่าวันนี้จะให้ทำเมนูอะไรบ้าง
ผมอยากกินสเต็กเนื้อนะครับกับมันบดทำเป็นอยู่แล้วไหมครับ
จริงๆก็ พอเป็นบ้างค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องทำให้พี่มาร์ชกินก็จะทำสุดฝีมือเลยค่ะ
ดอกที่สามเอาแล้วเขาเตาะคุณสามดอกแล้วนะ
เขาต้องการให้ผมเขินหรืออะไรตอนเนี้ย
เออก่อนเริ่มลงมือทำอยากรู้ว่าคุณมีในใจว่าเป็นใครก่อน
ตอนนี้เหรอ
หนึ่งชื่อ
น้องไมค์
ดับเบิลยู เจ ไมค์
ใช่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องไมค์
รูปตอนเด็กเนี่ยมีความแบบเป็นไปได้แล้วก็จากวิธีการพูดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ได้อยู่
งั้นเริ่มทำเลยไหมบอกมือปริศนาเราให้ทำเมนูตามที่คุณต้องการเลยไหม
ไมค์พอไหมไมค์
พร้อมค่ะพี่มาร์ช
เอ้า
อุ้ยตอบรับก็อาจจะเป็นไปได้หรือเขาอาจจะป่วนคุณหรือเปล่า
อืม
นะมือปริศนาฟังพี่มาร์ทนะคะ
โอเคค่ะ
ผู้หญิงว่ะผู้หญิงอยู่แล้ว
ใช่ไมค์เอามันปอกเปลือกก่อนเลยไมค์
บอกยังไงคะพี่มาร์ชสอนหน่อยสิ ยังไงต่อคะเนี่ยไม่เป็นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอถ้าจะเอามีดปอกเปลือกทำท่าเนี้ยวางเถอะนะ
พี่มาร์ชสอนให้หน่ หน่อยได้ไหมคะไมค์บอกไม่เป็นเลยอุ้ยหลุดพูดชื่อ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย เป็นนะเนี่ยมือปริศนาคนนี้เป็นนะเนี่ยอยู่เป็นนะเนี่ยบีบดีนะพีบดีนะ
มัน มันหลอกแง่หลอกง่ามทำเป็นหลุด
ไม่ใช่ไมค์หรอก
ไม่ใช่
เพราะถ้าใช่มันไม่พูดชื่อตัวเองอย่างนี้หรอก
ใช่อ่าโอเคเริ่มปอกปอกออกจากตัวมันต้องปอกออกจากตัวเนาะมือมือขวาใช่ไถออกค่ะ
นี่
โอเค
เออ
อย่ากินเนื้อเยอะเพราะว่าเสียดายของ
เออเอาเอาเปลือกเอาแต่เปลือกค่ะเอาแต่ผิวๆค่ะ
อ่า
อยากกินเนื้อเยอะถ้าอย่างนั้นอันนี้เอาไปทิ้งเลยดีไหมคะ
<laughs> เอ
ไปค้
ย
นละเนื้อค่ะเนื้อมันฝรั่ง
ใจเย็นๆใจเย็น
อ้าวเปื้อนแล้วแป๊บหนึ่งนะคะพี่มาร์ช
หนูเอาด้านนะค่ะอาดันออกใช่
ๆดันออกดันออก
บางๆเฉียนบางๆเอาให้ครบหมุนรอบๆไปเรื่อยๆหมุนมันฝรั่งไปเรื่อยๆ
อืม
ใช่
อ
โอเคื
ม
เอ้ยโอเคเป็นแล้วนั่นแหละค่ะ
เป็นคนมือเล็กอะผมว่ามือเขาเล็กต้องตัวเล็กตัวไม่สูงมาก
ตัวสูงสักแบบร้อยหกสิบ
อ่าคิดว่าร้อยหกสิบต้น
ไม่เกินนั้นนะ
พี่มาร์ชบูลลี่ว่าเตี้ยเหรอคะเนี่ย
อุ้ย
ๆไม่ไม่ใช่บอกว่าตัวเล็กไม่ได้แปลว่าเตี้ย
แต่ดีแล้วค่ะอยากเป็นพี่จิ๋วของพี่มาร์ช
เขาเรียกเราพี่มาตลอด
ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่เด็กกว่าเราในวงการจะมีกี่คนบ้างนอกจากไมค์แล้วหนึ่งอ่ะเพราะเราก็อายุเยอะเหมือนกันนะคุณมาร์ทคุณก็อยู่วง่การมาหลายปีนะมีน้องๆเยอะนะตอนนี้
ใช เต็มไปหมดเลย
ใช่ไหม
ผมยี่สิบแปดแล้วพี่ฟอย
เออมันก็เป็นไปได้หมดนะว่าใครก็ตามเพราะว่ารายการนี้คือระดับซูเปอร์สตาร์เขามาแล้วนะครับ
อืม อืม
สอง อี พี ที่ผ่านมาซูเปอร์สตาร์ประเทศไทยเขามาแล้วนะฮะหรือว่าใหม่ดาวิกา
อืม
อ้าวอาจจะเป็นไม่ได้ยาย่า คิมเบอร์รี่นี่ อี พี ที่แล้วกูทายคิมเบอร์รี่อ่ะ
ยาย่ามาจริงเหรอ
เดี๋ยวมาแต่ว่าไม่ไอ้สักห้าสิบปีค่อยมาตอนเขาเป็นจิ๊กนวรัตน์แล้วอาจจะชวนเข้ามา
เดี๋ยวมันบดมันต้องเอามันไปต้มก่อนเนอะต้มน้ำรอเลยดีกว่าระหว่างปอกเพราะว่าเราน่าจะปอกอีกนาน
ดูดิปอกไงถุงมือจะหลุดแล้วนะ
เปิดยังไงคะเนี่ย
โอ้เปิดเตายังไม่เป็นเลย
ต้องกดหน่อยค่ะ
กด
ต้องกดกดแล้วให้มันดังแป๊ะ
กดลงไป
เปิดเสร็จแล้วค่ะพี่พี่
เปิดเสร็จ
อืม
แกล้งเปิดไม่เป็นไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะเดาง่ายเกินไปหน่อย
แล้ว มันพูดมากอะเนี่ย
ผมว่านะผมว่าพี่พี่ฟอยเขาหลอกเว้ยเขาอะเป็นพี่พวกเรา
แทน ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
แล้วผมว่ารูปแบบประโยคที่เขาใช้อะเป็นคนมีอายุ
อืม เป็นคนมีอายุเลยเหรอ
บอกว่าหนูแก่เหรอคะพี่มา
ไม่ใช่แค่แบบเป็นภาษาคนรุ่นเก่าอะ
โอ้โห ดูเทคนิคการต่ออะนะ
อันนี้ เทคนิคการแบบเออการคุยเออมันดูแบบคนมีอายุพยายามเด็กอยู่อะ
การจีบอะนะ เออ
ใช่
โหเหมือนโดนด่า
พูดแรงจังเลย
พูดแรงจังเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ไหม
เด็กที่ไหนจะบอกว่าพูดแรงจังเลย
เออ คุณต้องพยายามตัด ดับเบิลยู เจ บาย ออกไปเพราะว่าไม่งั้นมันจะฝังอยู่ในหัว
ผมรู้แล้วพี่มาช่า
รู้ว่า มาชาติวัฒนพานิช
ใช่
โอ้โหเขาไปมาไวแดงอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้
อืม
โหปอกเร็วสวยงามมากเลยอ่ะเหมือนไม่ได้ปอกเองเลยอ่ะ
เอออยู่ดี
โห
ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะดู
โอ้สวยมากเลยค่ะ
อืม อ่ะต่อไปหมักเนื้อดีกว่าค่ะหมักเนื้อก่อน
เอาละอันนี้เรา
เอ้ยเออเออเออเราต้มก่อน
เห็นไหมเขารู้เยอะเขารู้กระบวนการถ่ายทำของเรารู้เยอะคนนี้อยู่ในวงการมานานมาชาวัฒนะ
ใช่ เออ เมื่อกี้แกล้งมาชาวัฒนาพานิช
มาชาวัฒนาพานิช
พี่ชาโอเคงั้นเดี๋ยวเอามันเอาลงไปต้มก่อนน้ำเดือดยังคะ
ยังไม่เดือดเลยค่ะ
ไหนลองเอามือลงไปจุ่มหน่อยค่ะ
เฮ้ยเชื่อด้วยนี่มีเคิร์ฟมีเคิร์ฟ
มีเคิม
เขามีแบบมุก
ตลกรุ่นใหญ่แน่นอนตลกรุ่นใหญ่
เหรอเป็นผู้หญิง
อืมเพราะว่าจังหวะอะไรมันแบบ
เออ
มันแบบมันมีความแบบเอ้ยมีมุกเคิม
รู้ทางรู้จังหวะรายกงรายการอะไรอย่างนี้
เออ
อ่ะต่อให้เขาทำต่อ
เร่งไฟยังคะเร่งไฟยังคะ
สุดละค่ะ
อ่าเอาลงเลยก็ได้เอาลงเลย
เอาแบบค่อยๆจุ่มหรือโยนลงไปดีคะ
โยนให้น้ำกระเด็นเข้าหน้าค่ะ
ไม่เอาสิพี่มาร์ชเรายังต้องอยู่ด้วยกันอีกตั้งหลายชั่วโมง
ข้อมือข้อมือเห็นไหมเห็นไหมข้อมือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นกำไรวะ
เฮ้ยผิวขาวผิวขาว
ไหนไหนขอขอขอเอาไปต้มอีกนิดนึง
ผิวขาวรู้ละ อุ้ยอันแน่
โอ้แน
รักนัว่สงวนตัว
อืมเห็นกำไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้อ่ะต่อไปหมักเนื้อดีกว่า
แล้วระหว่างนี้เรารอมันใช่ไหมมาร์ท
อืมต้องรอมันมันมันสุก
ให้มันให้มันนิ่มหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะพอดีกันอ่ะต่อไปกระบวนการของเนื้อใช่ไหมมาร์ทเราต้องบ้างอะไรไหมหรือว่าไม่ต้อง
อืม ไม่ต้องบ้างเลยครับก็เอาพริกไทยดำกับเกลือหมักแล้วก็นวดนวดต้อง
โอ้โหนี่ดูเขาขยำเนื้อแบบเหมือนกำลังขยำหัวใจพี่มาร์ทอยู่ อุ้ยเป็นรูปหัวใจด้วย
เปล่าคือเดี๋ยวเนื้อไม่อร่อยทำอย่างเงี้ยใช่ <laughs> แต่เขาจะ
อ้าวเหรอ เดี๋ยวเนื้อมันช้ำ เขาอุตส่าห์ทำเป็นรูปหัวใจ
เออเออเขาหวังดีหวังดี
นี่ให้โหรู้มุมกล้องรู้ทางรู้จังหวะในการถ่ายทำรายการตลอดเลยมาคือคนนี้ต้องร้ายกาจนะช่ำชองในแบบการเล่นมุกอะไร
อืม ผมว่าอยู่ในวงการไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
อ่ะโอเคใส่หูฟังคุยกับเขาต่อ
<laughs> อยู่ในวงการมานานยังครับ
วงการอะไรคะ
วงการบันเทิงอะครับ
ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงค่ะอยู่ในวงการมิจฉาชีพ
ว้ายมิจฉาชีพ
อื
ชอบขโมยหัวใจพี่มาที่ค่ะหัวใจพี่มาอยู่นี่แหละ
ม
เออ หูอยากเจอเลยอ่ะคนนี้เขาแบบเป็นมือที่แบบว่าต่อปากต่อคำมากเลยนะคนนี้
อืมงั้นหมักเนื้อดีกว่าหมักเนื้อใส่พริกไทยพริกไทยกับเกลือเลยครับก็เอาเอาไปโปรยๆให้ทั่วๆแล้วกดๆหน่อยนวด
แล้วเนื้อให้เป็นรูปหัวใจอย่างนี้ไหมหรือต้องให้มันแบกว่านี้หรือยังไง
ผมว่าต้องเป็นแบนตบๆมาหน่อยตอนเขานวดก็ได้ครับ
เออ เฮ้ยเฮ้ยกลัวนิ้วจะโดนมีดไม่ใช่อะไร
ใส่พริกไทยเยอะๆเลยชอบ อืม
พี่มาชอบแบบเผ็ดเผ็ดเหรอคะ
ชอบเผ็ดเผ็ดค่ะเขาเป็นคนตัวเล็กนะเนี่ยข้อมือคนเล็กมากหมักเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมลงกระทะเตรียมลงกระทะ
เอาละก่อนที่เขาจะไปย่างเนื้อนะเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปคุณอยากได้คำใบ้เพิ่มเติมไหม
อืม ต้องการครับ
ต้องการใช่ไหม
ตอนนี้ตันค่อนข้างตัน
ตอนนี้ค่อนข้างตันตอนนี้ในใจยังติดอยู่กับใคร
ครับ เคลียร์ไปแล้วเคลียร์เคลียร์น้องไมค์ออกไปแล้ว
เคลียร์ไปแล้ว เพราะว่าด้วยสำเนียงการพูดหรือมุกที่เขาใจเตาะคุณ
ประโยคที่ใช้มีอายุ
มีอายุละ
สามสิบห้าบวก
แน่นอนโอ้โหสามสิบห้าบวกเหรอ
อืม
ก็คือวัยแบบว่าโตเลยนะ
ใช่
เอางี้ไม่เป็นไรผมมีตัวช่วยมาให้คุณเพิ่ม
อ่ามาเลย
ให้คุณเห็นเงาของเขาอ่ะไปดูเงาเขากันครับไปดูเงาสำหรับมือปริศนากันครับ
อ่าน่ะ
อุ้ย ผมยาวว่ะผมยาว
หันหันข้างหน่อยค่ะหันข้าง
หันข้างหันข้าง
หันข้าง
เฮ้ยโอ้โหนี่มีเต้นเต้นเต้น
อืม
ผมยาว
ขอขอดูสันจมูกหน่อยค่ะสันจมูก
รวบผมใช่ไหมรวบผมรวบผมรวบผม
รูปผม รูป
เฮ้ยเฮ้ยผมยาว
ผมยาวผมยาวมาก
หรือเขาใส่วิก
ก็จะไปถึงขั้นใส่วิกกันเลยเหรอ
ก็ชุดวัวชุดควายเขายังใส่ได้เลยอ่ะวิกทำไมเขาจะใส่ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ตั้งคำถามเลยว่าทำไมที่ผ่านมาไม่ไม่มีคนตอบถูก
เพราะว่า
ถ้าจะใส่วิกกันขนาดเนี้ยอย่าเรียกตัวเองว่าคำใบ้เลยเนี่ย
เรียกว่า
ไม่ต้องใบ้ดีกว่า
ไม่ต้องให้ดีกว่า
<laughs> ใช่
ไม่เป็นไรเฮ้ยมีอีกตัวช่วยมาให้คุณผมจะให้คุณเห็นของในกระเป๋าเขาที่เขาเอามาในวันนี้ครับแต่
อื ม ผมจำกระเป๋าผู้หญิงได้ทั้งวงการนะ
อุ้ยนี่คุณเป็นมิจฉาชีพ
ใช่
คำใบ้ต่อมานะครับให้ดูของในกระเป๋าและกระเป๋าเขามาเลยครับ
งั้นเป็นผู้หญิงผู้หญิงแนว
แบรนด์เนมไหมหรือว่า
street เลยอันนี้มีความแบบ
หรอ
street
อุ้ยรวยนะ
อืม
อุ้ยมีหลายอยู่นะเออเก็บไปเขาไม่รู้หรอกขโมยเงินนะมือปริศนาไม่ต้องพูดนะ
เออ
ขโมยเงินนะไม่ได้
<laughs> สายมูอันนี้
หมูกระทะ
ไม่ใช่มูเตลู
หมู อ๋อ
เขาแบบมีการพกแบงค์ประเทศอื่นถือเคส
เอา Counterpain ไหมจะได้แก้เคล็ด
คนละเคส
อ๋อ
อันนั้นเคสขัดยอกอืมเขาเป็น
ขอโทษครับ
street street หน่อยจริงๆแหละ
ดูต่างหูนี่
งั้นต้องลดอายุลงมาหน่อยแล้วพี่นี่นี่คือผมว่าด้วยกระเป๋ากับเนี่ยมันแบบเป็นแนวแบบ
วาง
street street อะ
เรามีเครื่องพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ไอ้ตรงที่เสียบเข้าไปในหูเนี่ย
ผมเตรียมมาครับ
คุณเตรียมมาเหรอฮะ
จะบ้าเหรอพี่ใครจะเตรียมมา
อ๋อ โทษทีฮะโทษที
ผมจริงจัง
ระหว่างนี้ก็คือมือก็คือรอเมื่อไหร่จะให้กูต้มเนื้อเนี่ยเมื่อไหร่ให้กูย่างเนื้อเนี่ย
อันนี้คืออะไรกำลังศึกษาอยู่
คุณดูนิ้วเขาก่อนนิ้วเขาแบบมึงทำอะไรกับกูนะ
<laughs> เอาจริงดูนี่ไม่มีประโยชน์ผมว่าดูเนี่ยมีประโยชน์กว่าหาเบาะแส
ใช่อันนี้นะมันช่วยได้เยอะเลยนะ
เฮ้ยพี่ฟอยผมผมขอเอารูปอะจากฟิล์มไปล้างก่อนไม่มีดูแล้วดูแล้วดูแล้วไม่มี
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้า เฮ้ยกล้องมีฟิล์มอยู่เปิดทำไมละมาร์คเปิดทำไมล่ะเดี๋ยวมือเขาก็จะโกรธหรอก อุ้ยเขาถือมีดแล้วเขาถือมีดแล้วเห็นไหม
อืมหวงหวงอันนี้หวง
ไม่บอกเมื่อไหร่จะให้กูทำเมื่อไหร่จะให้กูทำเออระหว่างนี้คุณวิเคราะห์ไปด้วยดูจากของที่ใช้ดูจากคำใบ้ดูจากเงาที่เราให้ไปดูจากรูปที่เราให้ไปพี่ม้าขอหนึ่งชื่อเลยตอนนี้หรือสองชื่อก็ได้ที่มีอยู่ในหัว
พี่คริส
พี่คริสหอวังเหรอเป็นไปได้พี่คริสหอวังเป็นไปได้พี่มือมาแล้วจ้าเราคุยกันได้แล้ว
อืมอืม พี่คริสจ๋า
ค่ะน้องมาร์ช
น้องมาแล้วเห็นไหมก็เมื่อกี้เราพูดว่าเขาเป็นพี่อ่ะเขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นพี่แล้ว
อืม
น้องมาร์ชน้องปอย
ครับอุ้ยผมเป็นน้องเขาด้วย
อืม
เอาแล้วพี่เป็กกี้ศรีธัญญา
<laughs> เออถามถามก่อนกล้องฟิล์มนี่พกเอาไว้ถ่ายอะไรครับทำไมฟิล์มมันเก่าขนาดนั้น
เก็บไว้ถ่ายพี่มาร์ชเลยรอมาสิบปีแล้ว
อา
อื่ ม
กล่องยู่หมดแล้วเขาทำอาหารเป็นนะ
เฮ้ยหรือว่าคือพิมพ์
ทีมไหน
พิมพ์ประภาได้ได้ได้แล้วแหละลองลงเลยครับพิมพ์พิมพ์
ว่าไงมาร์ช
เออ เขาก็รับคุณหมดอ่ะคุณเรียกชื่ออะไรเขาก็รับหมดอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ยแต่ว่าเขาใช้มือเทคก่อนเขาเป็นนะเว้ยเขาเป็นนะเว้ยเขาไม่ใช่ไม่เป็นนะเว้ยเขาแกล้ง
อืมอืม อุ้ยกระทะมันร้อนไปอะเนี่ย เฮ้ยจะให้กินแบบนี้เหรอ
เขาเช็คไงเขาเช็คเขาเช็คก่อน
อ๋อเช็คเนื้อโอ้โห ยังจะเช็คอีกเหรอแดงอยู่แล้ว
คือเพราะอะไรเพราะถ้าไฟแรงมากไปข้างในมันจะไม่สุกใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างนอกจะไหม้
ผมว่าต้องเอาฝาอบแล้วตอนเนี้ยเอาเอาเอาฝามาครอบอะหรี่ไฟใช่ครับ
ฝาปิดดีกว่าใช่ไหมแต่ไฟเบา
อืมไฟเบา
ให้มันอบอวนอยู่ในนั้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าเอารสแบรี่เข้าไปด้วยจะได้หอมหอม
วางไว้ตรงไหนไว้บนกระทะหรือบนเนื้อ
ไม่เออวางตรงนี้ใช่เดี๋ยวจะหอมเองใช่
ไอ้บ้า
<laughs> ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ทำอะไรต่อคะพี่มาร์ช
อืม
เมื่อกี้พี่มาร์ชค้นกระเป๋าหนูซะเละเชียว จริงๆบางอย่างก็อาจจะแกล้งๆพี่มาร์ชก็ได้อาจจะไม่ได้ใช้จริงก็ได้นะ
อ
เออืพูดเยอะจังเลยเหมือน
ม อืมร้อนตัวไงพอแล้วไหมพี่ฟอยว่าพอไหม
พอแล้วใช่ไหม
เออลองลอง
พอก่อนดีกว่าเนาะ
ลองหั่นดูหน่อยไหมครับอยากรู้ความสุข
ลองเช็คเช็คดูนะ
ผมต้องกินชิ้นนี้จริงหรือเปล่า
กลับด้านมาผมว่าไม่ว่ะ
ไม่สุกเลยเห็นไหมพี่มันไม่ได้เลยว่ะ
เออเอาละครับตอนนี้นะครับก็ได้เนื้อมาเสร็จแล้วเป็นไงคุณพอใจกับผลงานที่คุณบอกเขาไหม
ขอดูตรงกลางหน่อยแบะตรงกลางให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
หมายถึงแบะอะไรตรงกลางฮะ
อ่าแบะเนื้อครับ
ตกใจหมดบอกอยู่ดีให้แบะให้ดูหน่อย
ครับผม อ
โอ้ย
ื ม
เลือดอะเลือดเต็มๆอะ
อืม
อ่ะระหว่างนี้ก่อนที่จะแบบเตรียมตัวพร้อมที่จะมาชิมกันคำใบ้ต่อไปมาอีกแล้วฮะ
อ่ามาแล้วอ่ะ
คุณต้องอย่าลืมนะภารกิจคุณต้องทายให้ถูก
สัญญานะว่าเป็นคำใบ้จริงๆ
คำใบ้จริงครั้งนี้ผมจะช่วยเลย
อืม อืม
แทนสายตาคุณเลย
โอเคพี่ฟอยจะไปดูให้เหรอ
แล้วแล้วก็คนดูด้วยแต่ว่าเราจะให้คนดูดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูให้คุณ
อ๋อ โอเค
งั้นเฉลยคุณผู้ชมเลยครับ
รูปแบบประโยคที่เขาใช้อ่ะเป็นคนมีอายุเป็นคนชลบุรีหรือเปล่าครับ
อืม
เป็นคนในใจพี่มาร์ชนะคะ
สองดอกแล้วนะหยอดเราสองดอกแล้วนะ
ต้องมีความ
นี่นะคะหัวใจพี่มาร์ชอยู่นี่แหละ
เปิดตัวมือปริศนานางเอกสุดเปิ่นใบเฟิร์นอัชสา
อ่า
อะไร
ผมว่าคุณน่าจะรู้อ่ะผมเคยเจอเขาเมื่อก่อน อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะให้คำใบ้คุณคุณรู้จักเขาดีคุณเล่นตอนนี้เล่นค่ายไหนอยู่
ช่องวัน
อ่าอาจจะค่ายเดียวกันหรือเปล่าตาสวยเลยผมว่าคุณอยากเห็นเขามากกว่านี้ไหม
อยาก
อยากเห็นมากกว่านี้
อืม
ผมให้คุณเห็นตัวจริงเขาแต่ว่าเขาจะใส่หน้ากากเห็นรูปร่างจริงๆทรวดทรงจริงๆของเขาไม่ใช่เห็นผ่านเงาแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะงั้นพร้อมไปดูเลยครับ
อย่าเรียกว่าคำใบ้
น้องโคไม่ใช่โคธรรมดาโคโยตี้ตึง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 นี่เล่นด้วยเป็นไง
ตึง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  ขอหมุนตัวรอบนึงครับหมุนตัวรอบนึง
ใส่ active ไอ้ผมโอ้โหผมสวยผมสวยหรือเป็นวิกนะเอ๊ะหรือมากับหมวกนะเอ๊ะเป็นนักแสดงหรือเป็นแค่เอ็กต้าเมนวะเอ้ย อุ้ยสนุกว่ะรู้แล้วสนุกรู้แล้วสนุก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 มาทายมาหนึ่งชื่อ
มารีเบรนเนอร์
อ่ะทำต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้รีบมาเจอเขากัน
เดี๋ยวเรามาบดบันกันนะมารีนะ
โอเคมาร์ช
อื
โอเค
มขายบ้านได้ยังครับ
ขายได้หลายหลังเลยตอนนี้รวยแล้ว
อื
นี
มพูดไปเรื่อย
ใช่เหรอ ตอนนี้นะครับรอบมันบดเราเนี่ยได้แล้วต่อไปทำอะไรต่อฮะ
<laughs> บทมัน
บดมัน
ใช่
มันบดได้แล้วต่อไปก็บดมันเออก็จริงเออบดยังไงบอกเขาหน่อยสิ
<laughs> มันใช่ครับ อ่ะบท บทยังไงอ่ะก็คือเอากดกดลงไปผ่านตะแกรงเหรอที่บดเนี่ยอ่า
อ่านี่ไงเขาเป็นนะ
อ่าบดบดบด
ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเอามันมาบดแล้วก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วมีไหมในหัวเนี่ยจากที่ได้คำใบ้ผมไปมีไหมตอนนี้
ใบเฟิร์น
ไม่ตอนแรกก่อนหน้านี้มีใครนะ
ก่อนอันนี้มีน้องไมค์ก่อนเริ่มน้องไมค์
น้องไมค์กับใครอีก
พี่มาช่า
พี่มาชาอันนี้มาชาตัดทิ้งไป เราพูดกันเล่นๆ
<laughs> แล้วก็ไปพี่เกสกันเก้า
เกกันเก้า
อืม
แล้วก็สกีสุดท้าย
แล้วก็มาเอ่อมาลีใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นไหนใบเฟิร์นลูกพี่ลง
ไม่ใช่ใบเฟิร์นใบเฟิร์นช่องวัน
ใบเฟิร์นช่องวัน
ใบเฟิร์นอัญจสา
เก็บไว้ในใจก่อนเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งตัวช่วยก่อนที่คุณจะได้ชิมมาให้คุณเพื่อความรัดกุมมากขึ้นในคำตอบมือจ๋ามือ
หา
เราเคยเจอกันมาก่อนเนาะ
เคยสิทำไมจะไม่เคย
นี่โอ
แล้ว แล้วเราเคยเจอกัน้มาก่อนไหม
คนนี้ก็ต้องเคยอยู่แล้วสิคะ
นี่
เราก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เอ้ย
ใกล้ๆกันหมายถึงบ้านใกล้หรือตอนทำงานเราใกล้กัน
เอ้ย
เอ๊ะหรือว่าทั้งคู่นะ
เอ้ยบ้านคุณอยู่ใกล้กันเหรอมีบ้านอยู่ใกล้ใครบ้างใน area บ้านคุณ
ไม่ก็ใกล้นะ
ไม่ก็ใกล้เหรอ
ใช่
ตอนนี้นะครับมือปริศนาของเราเนี่ยก็ทำมันบดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เสิร์ฟแล้วก็ให้เราสองคนได้ชิมกันแต่ก่อนที่เราจะได้ชิมแล้วก็ต้องทายเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นใครสำหรับมือปริศนาในครั้งนี้ผมมีคำใบ้มาช่วยคุณ
อันนี้เป็นคำใบ้สุดท้ายยัง
สุดท้ายแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมี choice นิดนึงว่าคุณต้องเลือก
อ๋อ
ระหว่างหนึ่งคุณอยากจะฟังเสียงเขา
ครับ
หนึ่งคำหนึ่งพยางค์สองคือจะให้คุณเห็นมือเขาจริงๆ
อืม
ไม่เท่านั้นคุณยังสามารถที่จะจับมือเขาได้สัมผัสได้ว่าเอ้ยมือเขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างให้คุณเลือกหนึ่งตัวช่วยคุณจะเลือกตัวช่วยไหน
อ๋อ เอาเสียงครับ
ฟังเสียงเหรอ
ใช่
อ่ะโอเคงั้นจัดไปอยากให้เขาพูดคำว่าอะไร
เรียกชื่อผมเรียกชื่อผม
เรียกว่ามาร์ชนะ
ครับมาร์ช
อ่ะโอเคพร้อมนะฝั่งโน้นพร้อมนะพร้อมแล้วพูดคำว่ามาร์ชนะหนึ่งสองสาม
มาร์ช มาร์ช
นี่เป็นเป็นมาที่ยาวนะถ้ารู้คือรู้เลยมันคุ้นไหม
คุ้นเหมือนเสียงเหมือนอายไหมก็อลิส
มัน ก่อนที่คุณจะได้ชิมอาหารของเขาฮะให้เขาจัดใส่จานเสิร์ฟให้เราก่อนเราจะได้ทายสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
อ่าโอเค
อ่ะมาไออันแน่มี decoration นี่
อ่าอ่าอ่ายินดีด้วยนะที่มั่นแล้ว
ขอบคุณค่ะ วันนี้ถอดแหวนกลัวว่าจะรู้ว่าเป็นใคร
นี่
มาพร้อมกินและหิวแล้วรอจนหิวแล้วเนี่ยมาเลยครับพร้อม
อ่ะพร้อมนะครับมาลองชิมมาเลยนี่มาแล้วเมนูที่คุณบอกให้มือปริศนาของเราเป็นคนทำ
เอาอย่างแรกเลยคือโรสแมรี่เนี่ยมันเกจีไปแล้วให้สุกแต่ว่าเอาอันดิบมา
อ้าว
แต่งจานดูความสุกของเนื้อถ้าเป็นร้านอาหารก็คืออันนี้เป็น medium rare เกือบ rare
เกือบแรเออดูดีไหม
อืม มันบดดูดีมันมันบดดูน่ากินสุดแล้วเนี่ย
เหมือนนี่เนี่ยไส้พายสับปะรดอ่ะเออมันดูเป็นเหมือนสับปะรด เงียบไปประมาณ
โอเคนะโอเคนะไม่ไม่หวานมากผมชอบมันบดโทนนี้รู้ใจนี่อาย
เฮ้ยรู้ใจกันด้วยอ่ะหรือว่าจะ ไหนลองชิมซิมันบด
ถอดถุงมือได้ไหม
ไม่ได้ก็ตะกี้ผม อืมมันบดอร่อยนะ
เออมันบดโอเคนะ
เขาทำมือหัวใจให้คุณด้วยนี
อื่ ม
อร่อยอร่อยเลยอายเฮ้ย
เฮ้ยยะไอ้ยะยะ
เว้ยพูดไปแล้วว่า
งั้นกูต้องเปลี่ยนคำตอบแล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย
เป็นไงรสชาติ
ดีกว่าที่คิดเยอะเลย
อุ้ย โอเคเลยมือปริศนา
พี่กอกินพี่กอกิน
ชิ้นไหนชิ้นนี้เหรอ
ไม่ทำให้อ่ะ
อืม
อืมมัน
หอมเมนูนี้เนี่ยสมมุติว่าเต็มสิบคุณให้เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยขู่ด้วยเหรอไม่จริงๆอันนี้จริงๆให้แปด
อีกสองก็คือ
เหมือนเขาทำเมนูนี้ครั้งแรกแน่เลย
หรอ
ดูเขาเงเงินเงินอ่ะมันดีกว่าที่ผม
ที่คิดไว้
<laughs> เออมันเลยว้าวไง
คุณต้องทายแล้วครั้งนี้ถ้าเกิดคุณทายผิดคุณต้องโดนลงโทษนะ
อืม
บทลงโทษของเราบอกเลยนะบทลงโทษของเราเนื่องจากคุณเนี่ยเป็นสาวกแบบปีศาจแดง
คืออะไรครับ อืม
แมนยูถ้าเกิดคุณตอบผิด
อืม
คุณต้องใส่เสื้อทีมที่เรียกว่าเป็นปรปักษ์กันมาตลอดหลายสิบปีคุณต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลถ่ายรูปคู่กับเขาเพราะเขาเป็นสาวกหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดคุณทายถูกเขายอมที่จะใส่เสื้ออุ้ยยอมเหรอเขาอาจจะไม่ได้เชียร์แมนยูมั้งใส่เสื้อแมนยูถ่ายรูปคู่กับคุณ
เหนื่อยกว่ามือเนี่ยคือพิธีกรเนี่ยแหละผมว่านะ
เอ้า
โอเคอ่ะมา
หนึ่งชื่อครับ
อายก็อาย
เฮ้ยอีกทีนึง
อายกมลเนตรเรืองศรี
ยืนยันคำตอบนะ
นี่นะคำตอบเป็นคำตอบสุดท้ายครับยินดีล่วงหน้ากับการมั่นของเธอ แล้วก็แต่งงานล่วงหน้าด้วย
ให้อีกทีนึงอ่ะให้เปลี่ยนเลย
ยี่อะไรเนี่ยไอเปลี่ยนเนี่ยผมรู้ภาพพี่ต้องการให้ผมเปลี่ยนแล้วก็ผมผิดแล้วผมก็จะเสียดายที่ผมตอบอายมาแล้วผมเปลี่ยนผมอายเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
รู้เยอะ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  อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอายหรือมึงจะอาย <laughs> ตอนนี้มือปริศนายืนอยู่ข้างหลังคุณแล้วพร้อมที่จะเจอมือปริศนาของเราหรือยังครับหนึ่ง สอง สาม
ใบเฟิร์นช่องวัน
ใบเฟิร์นช่องวัน
ใบเฟิร์นอัญจสา
พี่มาชอบแบบเพจเพจหรอคะ
ชอบเผ็ดเพชค่ะ
แต่ดีแล้วค่ะอยากเป็นไอ้จิ๋วของพี่มา
เนี่ยถูกไปรอบนึงแล้วพี่ฟอยทำบิดเบือนผมอะ
เอ้า ทำไมไม่คิดว่าเป็นเฟิร์นทำไมไม่คิดว่าเป็นเฟิร์น
พูดไปแล้วเลยไง
แล้วคุณเปลี่ยนทำไม
พี่ฟอยใบชัดมาก
ใช่คุณคิดว่าจะเป็นเขาตั้งแต่ตอนไหน
เนี่ย ก็พูดไปแล้วไงว่าเป็นใบเฟิร์นอัญจสา
ก็คุณไม่ตอบผมก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณตอบไง
ก็พี่ฟอยอะ
โอ้โหโกรธเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้
อย่างน้อยเราคิดว่าถูกไปแล้วคิดถึงใบเฟิร์นไปแล้วรอบหนึ่ง
เราคิดไหมว่าเขาจะมาวันนี้มาเป็นมือปริศนาของเราในวันนี้
คิดไงไม่งั้นไม่ทาย
แล้วบ้านไกล
แต่ไม่เลือก
ก็พี่ฟอยบิดเบือนน่ะ
เฮ้ยมันก็เป็นหน้าที่ผมที่ว่าเออไม่งั้นมันก็รายการมันก็ต้องมีสีสันหน่อยอย่างที่เราได้บอกไว้นะครับบทลงโทษคุณสาวกแมนยูนี่คุณนี่ชอบลิเวอร์พูลปะหรือว่า
อืม
ปกติไม่ได้ดูบอลค่ะเนี่ยโดนปั่นง่ายอะเราอะ
ไม่ดูบอล เออคุณต้องโดนบทลงโทษของเราคือต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลถ่ายคู่กับใบเฟิร์น
อืม มาได้
ผมจะหยิบเสื้อที่เรียกว่าเป็นทีมโปรดของผมลิเวอร์พูลใส่เลยครับนี่
อ่า
คุณต้องมาเป็นเด็กหงส์ในวันนี้
เอามาเป็นเด็กเอามาเป็นเด็กหงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยโหอะไรเนี่ย
มืออ่อนมืออ่อนมืออ่อน
โอ้โห ต้องใส่เลยฮะ เสื้อแมนยูแล้วก็มีนี่แมนเชสเตอร์ยูยูไนเต็ดแม
เพลงมันร้องงี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหเท่เลยอ่ะคุณใส่แบบนี้
เข้ากับมาร์ชมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่โอ้โหเป็นไงบ้างเฟิร์นวันนี้
เออ อะไรนะคะวันนี้
วันนี้ยากไหมต้องมาทำอาหารเป็นครั้งแรกด้วยเห็นว่า
ยาก ยากมากปกติไม่ทำเลยคือกลัวกินไม่ได้มากเลยแต่ว่าโอเคกันใช่ไหมคะ
โอ้ยมันดีเลยคือสนับสนุนให้ใบเฟิร์นทำอาหารต่อไป
เฮ้ยจริงๆอันนี้แอบซื้อมา
เอาเมื่อกี้แอบสับจานเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เขาทำ
อะไร
วงการวงการมายาเนาะ
เอง อ่ะเอาให้สุดท้ายฝากผลงานหน่อยตอนนี้เห็นว่ามีผลงานอะไรกันบ้างครับช่วงนี้
นะครับผมฝากช่องครับช่องเอ่อ channel ของผมเองนะครับมีนาคมตริงนี่เข้าไปดูได้ก็มีคลิปสนุกๆต่างๆ
แล้วใบเฟิร์นตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ใช่ ตอนนี้เฟิร์นก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันค่ะชื่อ
ครับ
By Voyage ก็จะเป็นแนวแบบท่องเที่ยวค่ะ
อืม
อ่าก็ไป follow กันได้นะครับ
นี่ต้องบอกว่าขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้ค่ะขึ้นตรงนี้
ตรงนี้เดี๋ยวเขาขึ้นให้นะฮะผมก็ฝากด้วยนะครับ Self Coffee เชียงใหม่นะฮะ ไม่ใช่ผลงานอะไรทั้งนั้นก็เป็นร้านกาแฟที่
เคยไปแล้วพนักงานน่ารัก
แล้วกาแฟล่ะ
ก็ดี
เออ
นี่ก็ดีนี่คือมันดีหรือไม่ดีเอาล่ะ
โอ้
อี พี หน้านะครับ HandChef ของเราจะสนุกสนานขนาดไหนห้ามพลาดนะครับวันนี้เราสามคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกัน
ครับผม